เรื่องดิจิทัลวอลเล็ตแน่นอนเป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชน แต่เรื่องราวของการจะไปจับจ่ายใช้สอยในตอนนี้ หลายคนก็บ่นอุบเรื่องของค่าของข้าวของที่มันแพงใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
ล่าสุดครับนายกรัฐมนตรีก็สั่งเข้ามาดูแลเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณผู้ชมครับในช่วง 3 เดือนนี้แหละ
ครับ
นะฮะดูเรื่องอาหารซิดูเรื่องข้าวของซิถ้ามันแพงยังไงบ้างเนี่ยสั่งมาที่กระทรวงพาณิชย์เลยครับช่วยเหลือเรื่องค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนนี่
เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับถือว่าเป็นบทบาทหน้าที่สำคัญของกระทรวงพาณิชย์เลยสำหรับการลดรายจ่ายกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นการใช้จ่ายเพิ่มช่องทางการซื้อขายก่อนที่จะคิกออฟโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตเพราะว่าดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยเราวางกันไว้ว่าน่าจะคร่อม2เทศกาลใหญ่ๆก็คือปีใหม่ด้วยแล้วก็สงกรานต์ด้วยนะครับ
สำคัญครับ ครับ
เมื่อวานนี้เวลา 9 นาฬิกาณห้องสีเขียวนะครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีท่านนายกเนี่ยเป็นประธานการประชุมเพื่อแก้ไขปัญหาเพิ่มขีดความสามารถให้กับประชาชนในการสร้างรายได้แล้วก็ลดรายจ่ายสร้างโอกาสลดความเหลื่อมล้ำเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับคุณชัยวัชรงค์เนี่ยก็ได้พูดถึงเรื่องของโครงการดิจิทัลวอลเล็ตที่เราอธิบายคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยแต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องที่พาณิชย์เขาออกมาช่วยประชาชนก็คือเรื่องของการทำโครงการว่าด้วยแนวคิดความคิดตามนโยบายของรัฐบาลที่จะช่วยแบ่งเบาผู้ประกอบการรายเล็กหรือว่า
ครับ
SME เติมเงินในกระเป๋าให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ลดภาระค่าครองชีพครั้งใหญ่ซึ่งทางกระทรวงพาณิชย์เองเขาได้ร่วมมือกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนนะครับที่จะขับเคลื่อนโครงการนี้ระยะเวลาอย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปที่พี่บอลบอกไปว่าตั้งแต่สิงหาคมเขาจะคิกออฟกันวันที่ 20 สิงหาคมนี้
ครับ
ลากยาวไป 3 เดือนไปจบที่ 20 พฤศจิกายนเขาแบ่งย่อยๆเป็น 3 โครงการครับ
ใช่ครับประกอบไปด้วยโครงการแรกคุณผู้ชมครับลดต้นทุนผู้ประกอบการรายเล็กนะฮะซึ่งต้องบอกว่าเรื่องนี้สำคัญมากร่วมกันกับหน่วยงานทุกภาคส่วนของรัฐบาลแล้วก็กำกับโดยทุกกระทรวงลงมาช่วยเลยค่าเช่าแผงต่างๆแผงตลาดที่ราคามันสูงเกินไปเนี่ยมาดูซิเรื่องของเพราะไม่เป็นต้นทุนหมดถูกไหมถ้าค่าเช่าแผงสูงเนี่ยต่อให้ขายดีก็ไม่เกิดผลกำไรนั่นเองนะครับโดยสั่งการให้ทั้งสังกัดกระทรวงพาณิชย์ลงมาดูกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงการคลังกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมถึงตลาดในสังกัดกรุงเทพมหานครที่สำคัญก็คือแพลตฟอร์มออนไลน์เลยลงมาดูเรื่องของการลดต้นทุนผู้ประกอบการรายเล็ก
ใช่ครับ ครับ อันนี้สำหรับคนค้าคนขายบรรดาพ่อค้าแม่ขายลดค่าเช่าที่ทีนี้ประชาชนธรรมดาในเรื่องของมาตรการนี้เขาจะมีการจัดตลาดนัดพาณิชย์ทั่วประเทศนะครับเขาจัดไว้หลักๆใน4รูปแบบด้วยกัน
มีที่ไหนบ้าง
อย่างแรกเลยเนี่ยคือตลาดพาณิชย์ให้ผู้บรรดาผู้ประกอบการรายเล็กนะครับโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัด76จังหวัดเนี่ยเขาจะร่วมมือกับภาครัฐและก็ภาคเอกชนไปหาพื้นที่ครับหาพื้นที่จัดตลาดนัดขึ้นมาเพื่อจะจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคสิ่งของที่จำเป็นในชีวิตประจำวันเขาบอกว่าอย่างน้อยๆเนี่ยจัดสักเดือนละครั้งทั้ง76จังหวัดเป็นระยะเวลา3เดือนเพื่อจะได้มาจับจ่ายใช้สอยกันในราคาที่ถูกลงครับ
คือต้องบอกว่าพอไปซื้อในร้านที่เขาจัดไว้เนี่ยเขามีการควบคุมเรื่องกลไกราคาอยู่แล้วเราก็ได้ของถูกและที่สำคัญก็เป็นของดีมีคุณภาพด้วยอีกหนึ่งเรื่องครับตลาดนัดพาณิชย์นะฮะบวกกับการจำหน่ายสินค้าธงฟ้าด้วยแล้วก็มีตลาดพาณิชย์บวกธงฟ้ามีหอการค้าแฟร์
ใช่ ครับ ครับ ครับ
อันนี้ก็น่าสนใจมากรวมถึงตลาดพาณิชย์เคลื่อนที่บวกรถโมบายธงฟ้า ซึ่งจะเข้าถึงเลยชุมชนไหนที่อยู่ที่ห่างไกลก็จะมีรถโมบายธงฟ้านี่แหละเข้าไปขายสินค้าราคาถูกแล้วก็เป็นของดีให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยด้วย
ครับ ใช่ครับส่วนนโยบายที่3อีกหนึ่งเรื่องก็คือสำหรับผู้ผลิตแล้วก็ผู้ค้าส่งรายใหญ่เขาจะมีการจัดมหกรรมลดราคาสินค้าครั้งใหญ่ภายใต้แคมเปญลดกระหน่ำทั้งประเทศครับและในช่วงเทศกาลที่จะถึงนี้นะครับก็จะมีผู้ประกอบการเอกชนเนี่ยเข้ามาร่วมกับโครงการนี้กับรัฐบาลด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเราน่าจะซื้อของอะไรที่เป็นของจำเป็นในชีวิตประจำวันในราคาที่ถูกลงได้นะครับ
ครับ ใช่แล้วก็ปิดท้ายนะฮะฝากข่าวนิดนึงสำหรับคนที่ชอบงาน OTOP มีงานนี้ด้วยนะฮะคุณผู้ชมเผื่อว่าจะได้ไปอุดหนุนพ่อค้าแม่ขายกันกับ OTOP Best Buy มหกรรมสินค้าเพื่อการท่องเที่ยววิถีชุมชนกำแพงเพชรนั่นเองของดีของกำแพงเพชร
ครับ
สินค้าเขาเรียกว่าเป็น อัตลักษณ์ใช่ไหมฮะแล้วก็เป็นวิถีชุมชนเป็นของท้องถิ่นเนี่ยไปช็อปกันได้
อัตลักษณ์ของท้องถิ่น
1-5 สิงหาคมนี้พ่อค้าแม่ขายเขาก็มาออกร้านกันก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้ไปช่วยอุดหนุน
ใช่ครับคุณผู้ชมสามารถไปได้นะครับที่ Paradise Park นะชั้น1นะครับงานเนี่ยจัดมาตั้งแต่วันที่1แล้วก็จะจัดไปจนถึงสุดสัปดาห์นี้ก็คือวันที่5สิงหาคมคุณผู้ชมถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆ Paradise ไปสักหน่อยนึง
มีรถไฟฟ้าด้วยเนาะ
ไปถึงครับ
ลงไปก็สะดวกมากแล้วก็ไปอุดหนุนนะฮะมีสินค้าโอท็อปสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนอาหารพื้นถิ่นรวมถึงมีของดีของถูกให้ช็อปกันก็ฝากไว้ไปอุดหนุนกันด้วยแล้วกัน
กำแพงเพชรนี่ตั้งใจจะไปซื้ออะไรครับมีการ
เฉาก๊วย
เฉาก๊วยชากังราวมีกล้วยไข่มีกายศาสตร์อันนี้
ชากังราว โอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะฮะใครที่ชื่นชอบก็ไปอุดหนุนกันได้ก็ถือว่านี่แหละก็คือการช่วยพี่น้องเกษตรกรช่วยวิถีชุมชนอีกแรงหนึ่งด้วยเนาะ
ครับ ใช่ครับ